เสียงช่างเหล็กเสียงช่างเหล็กอ้าว วันนี้ทราบข่าวว่าช่องเจ็ดนี่โอ้ย วินสามวินสาม วินทำนมัสการหรือว่าเสียงช่างเหล็กนะครับ วันนี้บริจาคสนับสนุนห้าร้อยนะครับ คู่สี่คู่ห้าให้รายงานตัวครับ เตรียมให้พร้อมเลยครับ ท่านอาจารย์กิติชัยงามวิไลนะครับทำหน้าที่ห้าบนเวทีนะครับ เปิดหัวคู่แรกสามยกนะครับแดงก็คือน้องนุ๊ก ส่วนน้ำเงินนี่ไข่น้อยนะครับ มาดูว่าทาง น้องนุ๊ก มานี่ได้ข่าวว่าเก่งนะตัวเล็กแต่ว่าเก่งมากๆน้องนุ๊ก ชื่อชื่อชื่อเหมือนผู้หญิงนะแต่ว่าผู้ชาย มวยสามยกนะครับ แดงนี่น้องนุ๊กนะครับส่วนน้ำเงินนี่ก็คือไข่น้อยนะครับ นี่แฟนมวยก็ วันนี้ทางโปรโมเตอร์จัดการแข่งขันนะครับมีเก้าอี้มี นะมี วี ไอ พี ด้านบนนะครับ ขอบคุณ คุณสมานเสริมศรีนะครับ นี่ร่วมสนับสนุนอีกห้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็มี ร้านกิติชัยนะครับโดยนายสุประชัยประชุม หนึ่งพัน บาทนะครับ อ้าวนี่ยกแรกครับมวยสามยกนะครับ แต่ฉายแววเลยครับ ฉายแววครับ อ้าวไข่น้อย ไข่น้อยน้ำเงินครับได้เปรียบช่วงชก โอ้ยอ้าวอ้าวนี่ มวยสามยกนี่ครับ เต็มที่อาจารย์เต็มที่เลยครับ ไม่ต้องรอครับน็อกได้น็อกเลยครับ ใครจะไปฉลองปีใหม่ก่อนกันครับระหว่างไอ้เจ้าน้องนุกกับไข่น้อยครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวนี่นี่ครับไข่น้อยไข่น้อย ไข่น้อยนี่ น้ำเงินนะครับ โอ้ยเหลี่ยมครับ หมดยกที่หนึ่งครับ ต้องลุยแล้วครับไอ้เจ้าไข่น้อยต้องลุยเลยครับ ยกแรกนี่โดนโดนไปหลายขนาดอ้าวนี่ เออ มันต้องอย่างนี้ไข่ไข่น้อยมันต้องอย่างนี้ครับมันต้องอย่างนี้ เออนี่นี่ ชกดีเดี๋ยวมีอาชีพครับ ชกดีมีอาชีพ ในยกยกสองนะครับ ยกสองนะครับคู่นี้สู้กันที่สามยกนะครับ อ้าว เดินเดินเกมแล้วไข่น้อย ไข่น้อยเอ้า มาดูครับ แดงนี่ยังแข็งแรงนะครับไอ้เจ้าน้องนุ๊กนะครับ น้องนุ๊กเกียรติหมู่สี่นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ตึงนะครับนี่ฝ่ายประสานงาน ขอบคุณคุณครูชัยรัตน์ด้วยนะครับ ยกสองครับ เริ่มเริ่มแล้วครับเริ่มก่อนแล้วเริ่มก่อนแล้วครับโอ้ เฮ้ย อย่าให้เป็นเหมือนไอ้บิ๊กแชมป์กับไอ้เปเป้นะ เอาเดี๋ยวยกสองครับยกสองครับ อย่าให้เหมือนไอ้บิ๊กแชมป์กับเปเป้นะ วันนี้กองเชียร์เยอะด้วยนะทางไข่น้อยครับ แดงน้องนุ๊กนะครับตัวเล็กครับ ตัวใหญ่นี่น้ำเงินนะครับไอ้เจ้าไข่น้อยครับ มายกที่สองครับ เดี๋ยวพอพอศรีสลันช่วยดูไฟยกเลยนะ พอศรีสลันเดี๋ยวให้ทีมงานดูไฟยกด้วย ไฟยกไม่ติด อ้าวขอบคุณนางสาวธนพรทองเลิศนี่ครับนี่สมาชิกสภาจังหวัดศรีสะเกษเขตขุขันธ์สนับสนุนหนึ่งพันนะครับ ยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับกดเลขสาม กดเลขสามกดเลขสาม ยกสาม ยกสามอ้าวยกสุดท้ายครับยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ ก็ดูว่าทั้งคู่นี้ โอ้ยโอ้ย โอ้อ้าว แซงไม่แซงผ่านไม่ผ่าน แซงไม่แซงผ่านไม่ผ่าน น้องนุก ลูกช้าลูกช้าลูกช้าเอาไข่น้อยทองเสียบ มาตัวใหญ่ทำแล้วเห็นครับมาลุยแล้วครับลุยแล้วครับ อย่าล้มนะอย่าล้มนะอย่าอย่าล้มเอายังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ โอ้นี่ยกที่สามนี่ครับ โอ้นี่ยกสุดท้ายด้วยสุดท้ายด้วย โอ้ ยุ่งแล้วยุ่งแล้ว ยุ่งแล้วครับ อ้าวโอ้ยังยังยังมีเข่ายังมีเข่าน้อง อ้าว มีเถียง มีเถียง น้องนุกมีเถียง โอ้สนุกครับ อ้าวนี่ ยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้าย โอ้ โอ้ยหมดยกสุดท้ายครับ